ถ้าเป็นหัวหยักแบบนี้มันก็จะฟินเยอะหน่อยนะครับก็มีหัวมาให้เลือกเปลี่ยนความฟินได้ทั้งหมด 12 หัวด้วยกัน และนี่คือปืนนวดแบบไฟฟ้า สามารถพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ขับรถไปไหนครับเดินทางไกลๆปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ปวดเอวหยิบตัวนี้ขึ้นมาคลายเมื่อยได้เลยนะครับสามารถใช้งานได้ฟินได้ด้วยตัวเองครับโดยเฉพาะท่านใดที่อยู่คนเดียวเหงาๆไม่มีใครทำให้ครับก็สามารถฟินได้ด้วยตัวเองอย่างที่บอกเลยครับใช้งานแบบไร้สายครับเสียบชาร์จเข้าตรงนี้เขามีสาย USB to Type C มาให้เสียบชาร์จเวลาที่เสียบชาร์จไฟสีฟ้าตรงนี้จะกระพริบเวลาที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วไฟสีฟ้าจะติดค้างเมื่อเปิดใช้งานครั้งแรกเขาจะเลือกระดับ 10 มาให้อัตโนมัติครับสามารถลบได้ครับนี่จะเพิ่มไปถึงระดับ 32 เลยก็ได้นะครับนี่สูงสุดของเขา โอ้ยฟินอย่างที่บอกครับ อยู่คนเดียวก็ฟินได้ <laughs> คนมีคู่ไม่เข้าใจความรู้สึกนี้หรอกนะครับ แต่จริงๆแล้ว คนมีคู่หรือคนโสดก็สามารถฟินได้เช่นเดียวกันเปลี่ยนห้องเปลี่ยนหัวก็ง่ายๆเลยครับจะฟินน้อยลงมานิดนึงก็จัดไปครับผมนี่ฮะตอนนี้ก็หัวเล็กลงมาครับก็จะฟินน้อยลงมานิดนึงแล้วแต่คนชอบครับชอบหัวแบบไหนก็จัดไป